การประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มและเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ร่วมกับสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ UNODC ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งในระดับรัฐมนตรี ปลัดกระทรวง อธิบดี เอกอัครราชทูตจากทุกภูมิภาคทั่วโลก ผู้แทนจากสหภาพยุโรป องค์การระหว่างประเทศ ภาคสักภวัคประชาสังคม และนักวิชาการ รวมทั้งสิ้นมากกว่า สามร้อย คนจาก หกสิบ ประเทศ เพื่อเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนระดับโลกในการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต โดยนายสีหศักดิ์ พวงเกตุแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้เน้นย้ำว่า การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตพัฒนาเป็นอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ที่ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจ และเชื่อมโยงกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน การค้ามนุษย์ การใช้แรงงานบังคับ และอาชญากรรมข้ามชาติในรูปแบบอื่นๆ โดยไทยมีการดำเนินการเชิงรูปธรรม มีเป้าหมายเพื่อรื้อถอนเครือข่ายอาชญากรรม ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ระบุว่า นานาชาติให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ พร้อมเน้นย้ำประเทศไทยจริงจังในการปราบสแกมเมอร์ เดินหน้าขับเคลื่อนความร่วมมือกับทุกประเทศ สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ที่ประชุมยังได้รับรองแถลงการณ์ร่วมกรุงเทพ โดยมีประเทศต่างๆ อาทิ เปรู บังกลาเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เนปาล และภาคเอกชน เช่น TikTok ร่วมสนับสนุนเพื่อย้ำเจตนารมณ์ในการยกระดับความร่วมมือระหว่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลและพยานหลักฐาน การคุ้มครองผู้เสียหาย และการทำงานร่วมกับภาคเอกชนในการป้องกัน ตรวจจับ และลดการแพร่กระจายของการหลอกลวงออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ยังได้รับเสียงชื่นชมจากนานาชาติ โดยเฉพาะบทบาทเชิงรุกของประเทศไทย ในการขับเคลื่อนความร่วมมือเพื่อต่อต้านการหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ต Online Scams โดยประเทศไทยมีความมุ่งมั่นในการต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตอย่างจริงจัง โดยกำหนดให้เป็นวาระแห่งชาติ เนื่องจากส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรง ทั้งต่อมนุษย์และระบบเศรษฐกิจโลก ไม่มีประเทศใดสามารถแก้ไขได้เพียงลำพัง จึงจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ